สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี มาสุขุทุกคนเด้อมาพบกันตอนเช้าๆพี่น้องวันนี้สาวตีบมาปากเซ่พี่น้องมาเฮือน ของพ่อเนาะเพราะว่า ที่มีงานลองพี่น้องอยู่เฮือน น้องเนาะลองก็ลองอ้ายเลยงานผูกแขนโอ้บรรยากาศขึ้นมาแดด จนมาเห็นหง <laughs> วิวมันสีมืดๆเนี่ยเด้อพี่น้องอยู่ในตลาดเนาะตอนนี้เขาสิมาซื้อเครื่อง ไปเฮ็ดงานลองอะไรพี่น้องงานผูกแขน มากับ สาวพรนะมากับน้อง พี่เล็กน้อย <laughs> เขาสิมารอซื้อเครื่องไปเฮ็ดงานผูกแขนเด้อพี่น้องนะเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิซื้ออิหยังแน่เนาะ
สบายดีพี่น้อง
คนอยู่ตลาดก็เงียบๆเงียบพี่น้องคนน้อยหลาย ตลาดเสาปากเซ่ที่ว่าเขาเคยมาเนี่ยพี่น้อง ของตัวนี้เข้ามากับ อันนั้น กับนาซาแล้วก็น้องอีกคนหนึ่งเนาะน้องของน้องพร มาสิมาซื้อของไปเฮ็ด งานในพี่น้องเครื่องย่ำเครื่องกินเนาะ รอตลาดซื้อแนวกิน ขี่รถจักรมาพี่น้องเพราะว่ารถใหญ่มันบ่มีคนขับ จะเสียเมื่อเบิดจักบ่ เฮาสิมารอซื้อไก่พี่น้องอู้ปลา แล้วใส่เบิ่ง ปลาน้ำคลองพี่น้อง นี่ตัวบักใหญ่เนาะ
ใช่ว่าเขาเลือก
ซื้อหยัง ฮะ
เขา ที่ไปใช้กับเมย์
ที่ไปใส่ละฮะ ไปพี่น้องไปรอซื้อของกันเด้อ ของนั่งจากสาวตีบ กำลังสิไปรอซื้อเครื่องแล้วก็เลยว่าอยากกินข้าวเนาะเฮาหาได้กินข้าวเช้าสิมากินข้าวก่อนแล้วจังสิไปซื้อ แล้วก็สิไปซื้ออันนั้นสินนำพี่น้องอยากได้สินเพราะว่างานมื้ออื่นเราต้องลงสินสินใหม่เนาะสินลาว เสือชุดชุดงานรองอะไรพี่น้องสิไปรอเบิ่งก่อน สิมีตัวมักอยู่บ่ซื้อสินไปซื้อสินไว้ก่อนจะมากินข้าวปะ แป๊บหนึ่งเนาะ พี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่ง สินไม้ลาวเฮาอยู่ปากเซ่เนาะตลาดลาวเพื่อ เอื้อยเอื้อยจีมาเวียกกันเนาะมาตลาดเนาะ คือบ่เห็นเนาะ บ่เห็นซ้ำไม่ค่อย ไปเดี๋ยวสิไปเราเอาเบิ่งเขาเปิดแล้วบ่พอ เปิดแล้วเนาะ คนยิบสินกับหมู่สาวตีบเองดอกพี่น้อง ย่างไปหาอีจิมก่อนนะ สวยพร้อมแบบได้งาม <laughs> ชอบแบบไหน
โบสิเอาไปนงไป
นี่แหละพี่น้องสินเนาะสินไม้หวานเนาะ บ่มีตัวกูมา พี่น้องสาวตีบสิมาแทกสินกับโมเนาะโมที่เฮียน เปียม สิมาเย็บสินน้ำอีกนี่ น้องสิเย็บสิน อันนั้นโมสาวตีบพี่น้องตอนนี้มีลูกมีเต่าแล้ว
มันยังจะเช้าตีบยังรอเฮๆกินเบียร์อยู่
สิมาเย็บสินเนาะอันเฮียนน้ำกันนี่แหละเนาะเฮียนตัดเย็บแต่ว่าข่อยหันเศร้าเย็บเลยพี่น้องก็ได้พาน้องมาอัน ไปเขาไปแทกละพาน้องมาเย็บเนาะ เฮียนที่ซื้อแต่ว่าซื้อจักถิ่มเมื่อเมื่อเฮือนถิ่มอีเมหายอยู่ <laughs> บ่ได้เฮ็ด มาเลย แล้วสิค้าถิ่มมาได้จักค่ะ เฮียนอยู่วิทยาลัยเนาะพี่น้องการสร้าง ตัดเครื่องนี่แหละแต่ว่าเศร้าตีมันเศร้าเลย บ่ได้เฮียน เดวว่าเดวเพิ่นสิไปเฮียนใหม่นำอีปิม <laughs> เฮียนตัดสินจังสิเมื่อเฮ็ดอยู่เฮือนซะ เบิดทางไปเพิ่นได้ปิมเอ้ย เมื่อยานี่สาวตีไปซื้อสินพี่น้องเอามาให้โมเฮ็ดได้ตัดให้เนาะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเพราะค่าเลือกสิน อันยาวเท่าไหร่ล่ะ
สามสิบสอง
ขวาสามสิบเอ็ด ความค่อยค่อยเตี้ย บังครัว สิมาพร้อมกันนะปิม
เออสิซื้อมือหายคำว่า
โอเค ป้าเดี๋ยวเฮาสิไปรอซื้อเครื่องก่อน
เจ็ดโมงจะไปเอา
เออ เดี๋ยวเวียกเดี๋ยวแสนหาดอกไปไปรอซื้อเครื่องก่อน <laughs> พี่น้องตอนนี้เฮาซื้อของเลยเนาะ ของซื้อมาเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดยำพี่น้องยำอยู่งานดองหั่นเด้เนาะ กำลังสิเอาของไปไว้รถ อยู่ตลาดก็สิเงียๆเงียๆเด้อพี่น้องเอ้ยคนหลายเนาะตลาดเช้าปากเซ ตลาดลาวเฮืองที่เฮาเคยมาเลยๆเนี่ยพี่น้อง อ้านักสาวตีบอยู่ไกล นักบ่ล่ะ <laughs> ไปเอาของไปไว้รถกันเด้อพี่น้องเอ้ยตัดผ่ามาตอนนี้ก็หอดเทือนแล้วเนาะ นี่ก็คือเฮือน น้องพอนพี่น้อง ถ้าเสียงานมาอื่นเนาะงานผูกแขนงานผูกแขนคืองานดองเลยพี่น้อง กำลังเกียมจัดแจงสถานที่อันนี้คืออายค่ะพี่น้องโอ้เซฟ เซฟเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดกินอยู่อันนั้นพี่น้อง เฮ็ดกินอยู่จะประซักแกนเลยพี่น้องที่ว่าสาวตีบเคยไปกินข้าวกับแขกอยู่หั่นเนาะ เพิ่นสิมาเฮ็ด อาหารอยู่งานนี่เลยพี่น้อง งานอายเขาเองเนาะสบายมีพ่อครัวเอาไปพุ่นเบิดบ่นี่ไอโบ เฮ็ดกินอยู่พุ่นพุ่นบ่พอน โอ้ โอเค ไปพี่น้อง เอายัง โอ๊บ ไปแล้วคั่ว
เอาไปบอกคุณละ
ไอ้บอกคั่วแม่ ไก่แล้วซื้อตัวเครื่องในมา แต่มันมีเครื่องในบ่ทันได้คั่ว พี่น้อง โหคุณยายสวัสดีพี่น้องในเบื้องค่ะให้เขาเห็นค่ะสวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อืมเออจะสั้นแต่ว่า <laughs> ไปถามพี่น้อง เขาเห็นหอดต่างประเทศพุ่นใด
เห็นแบบเฮ็ดอะไร
ฮะเขาว่าหามีผู้บ่าวมากกันเด้
จะได้ไปต่างประเทศไหนไงเอ้ย
แล้วโสดได้หาเรื่องเหรอ
เดี๋ยวเราสิไปคั่วไก่กับอ้ายเนาะพี่น้อง ว่ามาแต่ตลาดเกือบมาบ่ฮอดไก่นักนักคือจังวะ หลังจากเข้ามาตั้งแต่ซื้อเครื่องอยู่ตลาดเนาะ ซื้อเครื่องอยู่ตลาดแล้วเราก็สิมาแวะกินข้าวออกมากินข้าวเช้ากินข้าวเปียกอยู่ ข้างอันนั้นเนาะข้างสนามแดงไกลๆเห็นไหมพี่น้องกับเพื่อน แต่เช้าผมว่าได้กินข้าวจะเฮ็ดอีหยังอยู่ ตื่นมาก็สวยว่าติ มาไปตลาดไปเลาะซื้อเครื่องเลยพี่น้องกำลังเบียกำลังสิลายมาอยู่เฮือน ยังบ่ทันได้ล้างถ้วยล้างบวงซ้ำ ของสะออแล้วเก็บออกมาบ่ถ้วยสะออนำบ่ นะ มากับน้องพรมากินข้าวก่อนเนาะจังสิไป เขาเมื่อเฮ็ดเวียกต่อพี่น้อง มาข้าวเปียกยังนี่ข้าวเปียกหมู มาพี่เสือพี่น้องเบิ่ง อืมพี่น้องข้าวเปียกกับก๋วยจั๊บมันแหละเนาะก๋วยจั๊บยวน อยู่ไทยเพิ่นเอิ้นก๋วยจั๊บเด้อนี่ ก๋วยจั๊บยวน เดี๋ยวเรากินข้าวแล้วสิเขาเมื่อพี่น้อง ไปกินข้าว เสียงรถก็สิหลายเนาะเพราะว่ามันอยู่แคมทาง แซ่บแล้วบ่ เครื่องปรุงเราก็ใส่ซอสใส่น้ำปลานี่แหละพี่น้อง ใครเคยมามาลาวน่าจะรู้เนาะวิธีปรุง <laughs> สดเลยแบบนี้ มากับน้องพรพี่น้องหลายคนก็คือสิเห็นเนาะอยู่ในสองสาวตีเพิ่นเคยถ่ายนำอยู่มื้อนั้นบ่าวน้อยแซดมาเมื่อเมื่อบุญบานค่ะ น้องพรเมื่อแล้วบ่เพิ่นว่า ว่าสิชวนจะไปถ่ายคลิปนำเมื่อแล้วเด้เมื่อก็อีชินแต่เช้าพู้นว่าโอ้ยพาให้แต่เมื่อเพิ่นว่า ว่าสิชวนมาถ่ายคลิปนำสิให้จะไปตำตำอันนั้นตำตีนไก่ให้กินวีจะเมื่อก่อน ผู้สาวมาตำส้มให้กินถึงบ้านเลยเพิ่นว่ากูว่าเสียมาถ่ายคลิปนำเพิ่นว่า มาเด้อพี่น้องกินข้าวเปียก แซ่บบ่ <laughs> มาเลยพี่น้องเดี๋ยวขอสิปรุงของข่อยก่อนด้วยพี่น้องเลย กินข้าวแล้วก็จะเขาเมื่อเห็ดเบียกเนาะ
นี่นี่ตัวนี้
พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเนาะก็มีหนูให้เดียงอิหยังนี่ อิหยังตัวอิหยังเดี๋ยวนี่ โอ๊ต เขากำลังเคยเห็นก็คือกับหนูแท้ ป้าอยู่เพื่อนนะเบาแล้วเดี่ยง อ้นเดี่ยงยังอยู่จังนะ นี่ก็แม่นคือกัน
ตัวนั้นตัวน้อย
อืม
ตัวใหญ่
กำลังเคยเห็นนะนี่เออ พี่น้อง กำลังเคยเห็นเขาเอิ้นบ่อดเนาะอันนี้ อู้มันเขียวเพิ่น มันสิคือกันกับหนูเนาะ อันนี้หนูบ่ จักสื่อจังไดอยู่ไทยเขาเอิ้นแนวใด บ่ฮู้เนาะฮู้แต่ว่าอยู่บ้านเฮาเขาเอิ้นอิหยังอ้นบ่แล้วว่า อืมโตเป็นตาหักแท้ ไปพี่น้องไปเฮาสิออกไปนอกไปเบียร์อีกก่อนเด้อตาสาบมาตอนนี้ <laughs> มาล้างถ้วยเนาะเกียมไว้
เออ
ต้องความบัวมีว่าไอ้ต้นโอ
ใส่ แนวกินมื้ออื่นเนาะ อันนี้ก็เป็นเอื้อยสาวตีบเด้อพี่น้องนะคือกันอยู่บ่
ฝรั่งสวยซอยเด้อพี่น้อง
ต้องความบัว
งามเนาะดูกป่าสาวตีบพี่น้องมีแต่เอื้อยแต่อายเนาะอยู่นี่
เออบ่ไป
อันนี้เซฟกระทะเหล็ก <laughs> พอครัวเนาะพี่น้อง
ว่ากับตา
เราเราเป็นพ่อครัวอยู่นั่นอยู่แกจะภาษาแกนเนี่ยพี่น้องอายสาวตีบ ภายไหลก็ถือว่าบุญ <laughs> เฮ็ดกินเป็นบานนี่ว่าหาใส่บ่ได้เด้อพี่น้อง
มันมันนะ มัน มันมันให้กูสอนนะ
<laughs> มาเบิ่งหมอเพิ่นต้มอันแนวกิน อิหยังนี่ไอ้โว ฮ้อนบ่ ฮ้อนแน่เนาะ อู้พี่น้องต้มไก่เนาะ ต้มไก่เป็นโตไว้เฮ็ดอันนั้น ไว้สีกเฮ็ดยำเฮาเฮ็ดยำเนาะพี่น้องยำไก่
ย่ำ
เฮ็ดไว้เตรียมไว้งานมื้ออื่นนะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็เตรียมเครื่องเตรียมของไว้เนาะ เดี๋ยวไปล้างถ้วยซอยเอื้อยก่อน
อู้สามีก็เลยหลังคนเดียวพอ
ก็น้อยเดียวเลยก็ได้ แดงอยู่นะ
ไอ้นางหน่อยบางงานกูเองยังไม่ล้างถ้วยได้นี่
พิเศษได้หนีงานน้องงาน
นี่
แล้วใส่พวกนั้นอยู่อยู่บ้าน ว่าที่งานกูหันมือชูบ่เฮ็ดหยัง
อืม
ที่งานมือชูหันกูเฮ็ดกินครับ
<laughs> อันนี้เห็ดหอมพี่น้อง เห็ดหอมนี่เอาไว้เอียงนี่อ้าย เห็ดต้มต้มหยังก่อเหินต้มจืด
ต้มจืด
มีต้มจืดมียำพี่น้อง แล้วก็ก้อยหมกก้อยซี้นงัวซี้นควายเลยเนาะงานดองบ้านเฮา คันสั่งอาหารอันนั้นโรงแรมมันก็สิมีเป็นพวกข้าวผัดอิหยังพุ่นเนาะ เดี๋ยวล้างถ้วยซะกันกันเด้อ คลิปแต่มื้อเช้านี่ไปรอตลาดมันอยู่มาหยะได้หน่อยหนึง <laughs> ตลาดมันก็เงียบๆเงียบๆมันคนหลายบ่อยากถ่ายบรรยากาศมันกับมันมาดนะย่านพี่น้อง รำคาญซ้ำ
อันนี้สีกัน
เขาเคยเขาธรรมดา
ใช่บ่
สีเกิดบ่สีก็ต้อง
เลยนะ
พี่น้องตัดภาพมาตอนแรก
เย็นมา
ต้องสอบยังเฮ็ดมั่วแล้ว
เนาะเฮามาตั้งแต่ซื้อของสิมาเฮ็ดกินน่ะพี่น้องเฮ็ดกินไว้มื้ออื่นเนาะ
เออแรงๆจะน้อยได้ผู้ดีแล้วเฮ็ดได้
ซื้อพวกผักแครอทแครอทอิหยังเนาะเอามาเฮ็ดอันนั้นยำพี่น้องเฮาสิเฮ็ดยำไก่
ไอ้ก็เห็ดอยู่เพื่อนไป น่ะ อยู่ห้างเขา เขาบอกมาเห็ดให้เฮาได้
โอ้เสียบตาไม่เท่าเอ้ย
กินตั้งแต่เช้าพุ่นเลยรอตลาด
คิวบอมันบ่แม่นมันบ่แม่นพวกนี้
ตัด
ถ้าเอาตัวมีเกรดถ้าเอาตัวมีเกรด
มาตอนแรกเฮาก็สิเฮ็ด ซอยไว้เนาะล้างไว้แล้วก็สิซอยไว้มื้ออื่นเช้าเฮ็ดเขาเฮ็ดตอนเช้าบ่
ป้าไปนี่แล้วก็เจอไปผู้ละคนที่ว่าพ่อให้ เอาเขากันเลือกเอาแต่ว่ามันก็
ตอนเช้าไม่ได้เขาซอยไว้
เฮ็ด
เขาให้จะเลือก
เฮ็ดตอนเช้าพี่น้องซอยซอยไว้เกียมไว้ตื่นเช้ามาก็เฮ็ดอย่างเดียว
คอยหัน เลือกไว้แล้ว
ถ่ายคลิปถ่ายมาทางนี้เนี่ยแล้วดูเด้อ
เช้า
ถ่ายคลิปนะไอ้ต่างประเทศเห็น
ค่อยกันเจอ ต่างประเทศเห็นเลยตายไปเที่ยงเลยจี
ไปมาเติมเวลาอะไรอ่ะมาเติม
ก็แย่งแบนเบิ่ง
บอกเลยที่ตอนนี้กำลังเห็นยังเห็นยังก็ว่าไปที่
เออบอกเลยจี
ไปเฮียงแล้วเราเคยบอกไปเฮียง ถ่ายคลิปนะ
ถ่ายคลิปคือกัน สบายดี
เออแล้วก็ว่าไปด้วยเนาะ ตอนนี้ก็ตอนนี้ยังเห็นยัง
ตอนนี้พ่วมปอกพัก พักบัวเนาะ
ปอกผักเกียมเจียดย่ำพี่น้อง
เออ
แต่ผู้เฒ่าเนาะเห็ด
ผู้เฒ่าไม่มีแต่ผู้สาวแต่ว่า
นี่แต่ผู้สาวต่อเอง เขามาถ่ายเอากูที่กูถ่าย
ตอนไปตลาดเขาไปซื้อดอก ไปน้องพอนไปจ้ากับ
ก่อนจะเรายังไปตลาดนะคนเนาะ
เป็นตลาดเด้
มีช่วงของยาซื้อของกินได้ป่ะเนี่ยไปคำเนี่ย
เนี่ยติดเด้
ยังอีว่ารอบแรกนี่
ติดซื้อเลยได้สี่เกาะ
ยังสิไปซื้ออีกอยู่รอบแรกพี่น้องรอตลาดเบิดมือเลยมื้อนี้
โฮมก็อยู่เพื่อน จอแขกอยู่เพื่อนผมซื้อไป
คลิปก็เป็นบักเป็นตอนพี่น้องเอ้ย
เตรียมไปนำแต่ละน้อยกับลูกแล้วคนกับบุจักเฮ็ดแน่
จุดจุดหาว่าแต่ค่ะ
เราบ่เคยเนาะ
อืมฮะบ่เคยมีน้ำหมก
อ่าพี่น้องตอนนี้เฮาซอยไว้เนาะซอยเตรียมไว้มื้ออื่นเช้ามันจังสิง่ายนะ มันสิบ่ทันถ้าเฮาเฮ็ด ถ้าเฮาบ่เฮ็ดไว้เนาะพี่น้อง ย่ำหัวแครอท คนไทยเอิ้นหยังวะ
คือกันหั่นแหละ
บ้านเฮาเอิ้นแครอทเนาะ กับอีหยัง
บ้านเขาว่ากระโดดไทยเอิ้น
กะโลดบ่ บ้านเฮาเอิ้นกะโลด โอ้ ซอยไว้ใส่ยำพี่น้องกับผักหอมหอมบัวใหญ่เนาะ ตอนแรกเราก็เกียมสีตอนไก่เนาะย่ำย่ำไก่พี่น้อง แล้วก็พวกเฮ็ดพวกนั้นเฮ็ดหลายอย่างอยู่บ่แดงนี่เนาะมีอาหารหลายอย่างแต่ว่าตอนนี้เรา เฮ็ดเกียมไว้ เพราะว่ามันจังสิอันนั้นเดี๋ยวไว้เนาะพวกผักพวกหยังก็ซื้อมา อู้สาวดิตาล้างไผ่หนึ่งเขาผู้สาวล่าโอ้ว้าเฮ็ดหนึ่งเขาก็เป็นนะพี่น้องล้างไผ่ติดอยู่บ่ <laughs> บ่ติดเขาบ่เอาผัวบ่ได้เด้อ <laughs> ไม่ถามว่ากูมาเป็นคนอันเสิร์ฟเขาให้แล้ววะ ซ่องไงน้องพุ่นนะน้องน้องสาวพรทิพย์ เอฟ ซี คือสีหูอยู่เนาะสาวพรอยู่อยู่ในสอง อ่าหนึ่งเขาเป่าไพ่พี่น้องเอ้ยสาวดาว มันติดแต่เลยฮะ แล้วเสือตอนไก่เดี๋ยวบ่เสือได้เนาะ
เสือแล้ว
เสือไก่พี่น้อง
เราแซ่นี่นี่นี่
เดี๋ยวไปเบิ่งมื้อแดงเฮาสิพากัน สีตอนไก่พี่น้อง ใช่เด้อ เดี๋ยวสิพาให้พี่น้องเบิ่งโอ้นี่ดิแซ่ใบใหญ่มันแห้งเนาะน้ำนัวมันนั่นแหละ ตอนไก่จีบเอามาเฮ็ดยำแล้วก็พวกเฮ็ดพวกนั้นเดี๋ยว บัดนะซาวตีซีถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนเฮ็ดมาแดง ข้างข้างมันถูกมันติดแล้ว ซอยหอมพี่น้องเอ้ยน้ำตาแตนน้ำตาแตนแล้วนี่ ไปเฮาสิซอยก่อนเดี๋ยวมันสินานเดี๋ยว
เบาดังไปแล้วลูกเนาะ
ซอยหน่อยหน่อยเนี่ยนี่นะพี่น้อง ป้าพี่สาวซอยกับสาวหน่อย กำลังเกียมกาเกียมนะพี่น้องสถานที่
เว้ย
แอนแอนพี่นะมาซอยพี่นะ เจ้าสิว่าอกหักซะเลยเนาะ ไปพี่น้องสาวตีบซอยผักหอมกันเด้อค่ะมันเดี๋ยว มาตอนค่ำเนาะหลังจากที่เฮาซอยอันนั้นว่าแครอทอิหยังแล้วเขามาจีตอนไก่ จะเอาไว้ใส่ยำมื้ออื่น เฮ็ดแบบ เครื่องอ่าแบบซอยเรียบร้อยเบิดแบบ
แล้วลำดับ
เฮาก็มาเกียมเฮ็ดมื้ออื่นเช้านะพี่น้องให้มันแล้วไวเนาะเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่เฮาสิเฮ็ดมื้อแลงนี่มี มีซี้นงัวอีกเนาะสิเฮ็ดก้อยลาบให้พี่น้อง ก็พากันสีกขาไก่พี่น้องสีกตอนไก่เอาไว้ใส่ยำหั้นนะมื้ออื่น คลิปตั้งแต่เช้าๆพุ่นแหละพี่น้องว่าได้ก็เว้าอีกบ่ได้จักเทื่อ อยากถ่ายบรรยากาศในงานให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนนี้เฮ็ดกินมื้ออื่นเดี๋ยวมื้ออื่น สิถ่ายอันนั้นแต่งหน้าพี่น้องแต่งหน้าสาวลาวไปงานดองวิธีแต่งหน้านะ จ้างสร้างบ่ได้พี่น้องแม่นถึกๆคนหนึ่งสองร้อยบ่ได้สามร้อย เงินไทยเนาะเป็นประมาณนั้นแหละเงินบาทเฮาประมาณสองแสนเนาะแต่งหน้า จะกินแรกพี่น้องตอนนั้นทางพี่น้องกำลังลาบปลาฮะสิลาบปลากินแรก ตำปลาตองลาบปลาให้พี่น้องแบบบานๆพากันยิ้มเด้อ
นางพรเอาตัวใหญ่ๆบ่ได้พรก็สิกอดเพชรใส่มันนะ
โอ้ย
เฮ็ดเวียกตั้งแต่มันเว็ดหัวจนเมื่อยังมาเลยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย สิได้ปิดคลิปเด้อพี่น้องวันนี้ มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องอย่าลืมบังโฆษณาเด้อบ๊ายบายพบกันคลิปหน้า